เอาละครับขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะฮะก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับแล้วก็เล่นสายเดิมนะฮะหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราเจอใครไม่รู้นะฮะที่แบบอยู่ดีๆมันก็คุยกับเราแล้วมันก็ฆ่าตัวตายนะฮะผมก็ไม่รู้มันต้องการอะไรนะครับแล้วมันก็ปล่อยให้เราชนะเฉยเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ ผมก็กูก็ตึ๊บเลยเหรอครับ <laughs> ผมนี่ตึ๊บเลยนะฮะว่ามึงต้องการอะไรจากสังคมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันบอกว่ามันรู้สึกดีที่ได้คุยกับผมผมก็ยินดีกับมันด้วยแล้วกันแต่ก็ตอนนี้กูเอาตัวรอดก่อนนะฮะเพื่อนนะ กูจะแตกอยู่แล้วนะฮะตอนนี้แป๊บนึงนะไม่มีเกาะจะใส่เลยครับ เพิ่งเปิดเกมมามันก็ไม่มีใครมีเหมือนกันแล้ววะตอนนี้นะ ขอ sharpness 4 sharpness 1ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยมา ปั๊บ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 ครับของซะให้เรียบร้อย ไงดีเอาหมวกก่อนแล้วกันครับ ใส่เกาะใส่ของซะแล้วก็ไปฟาร์มเพชรตรงเกาะข้างๆมาให้หมด เป็นอะไรที่ดีมากคือเกาะนี้แบบด่านนี้มีเพชรอย่างเยอะนะครับทุกคนคือแบบ อ้าวไปทางนี้ไม่ได้อะ อ๋อแต่ไปทางนี้ได้โอเคไปทางนี้ก็ได้ อ๋อนี่ไงตรงนี้โอเคตรงนี้ใกล้กว่า <laughs> เรื่องที่ใกล้ที่สุดนะฮะ กลับก่อนเผื่อมีตีนโอเคไปต่อได้ โอเคไปไกลนี่เปิดออกมาแล้วก็ ฟาร์มมาซะ1บล็อกนะฮะ ขอโอ้กล่องนี้อีกแล้วกูไม่เสี่ยงดวงได้ไหมคือแบบได้ของก็ได้กากแล้ววะไม่เอาละ ไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้วกล่อง ได้ของก็คงได้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะผมไม่เสี่ยงแล้วกันนะ ชีวิตคนทั้งคนพูดไปเล่นไปเพื่อน ด่านนี้ต้องเกาะเพชร standard นะฮะผมบอกเลยเพราะว่า ตีนเยอะจริงอร่อยจริง ก่อนแล้วกันครับ มันมี อะไรให้ผมทำเป็นเกิบไหม มันจะมีเหล็กพวกนี้ใช้ได้นะมา มีอะไรเอานั้นก่อนแล้วครับตอนนี้ไม่เกี่ยงนะฮะ โอเคครบแล้วไปทำเป็นเกิบกันนะฮะรองเท้านะรองเท้า โอเคก็สักเข้าไป แล้วตีนอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยโอ้บักอันนั้นได้กางเกงเพชรแต่ก็สู้ผมไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าถ้าดาบเพชรมันจะดีกว่าดาบนี้ปะ ผมคิดว่า damage มันน่าจะแรงกว่ากันนะ แป๊บนึงนะ โหนี่ผมอยู่แค่ฐานผมก็มีของ full แล้วนะตอนนี้คือแบบดีๆนะฮะ Attack Damage อันนี้ดีกว่าโอเคดีแล้วจากนั้นทำไงดีครับกูขออาหารก่อนได้ไหมตอนนี้ <laughs> โอ้ เกิดเป็นคนนี่มันเรื่องมากจริงๆมันต้องมีอาหารกินหรือยังไง อ้าวไม่อาหารก็มีบล็อกเดียวเยี่ยมกูต้องไปเกาะอื่นแล้วมา ไม่อยากไปก็ต้องไปแล้ววะ มีตีนให้เรารอปะทะอยู่ อ้า บักอันนี้แตกตาย แล้วก็ทิ้งแอปเปิลทองไว้ให้ผม อ๋อ มันมาเปิดกล่องนี้นี่เอง ดีดีดี ตายไปเลย จะได้ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานนะ ที่เราจะต้องมาบวกกับพวกแม่ง นะครับ แม่ อู้ กูเกือบตัวตายนะฮะ โอ้ มันคนหรือควาย เปิดบล็อกแล้วมันระเบิด เปิดกล่องแล้วระเบิด มันคงไม่คิดว่ากล่องนั้นมีอะไรละครับ มันเปิดแล้วมันก็ตุ้มเลยนะฮะ มันก็แตก โอเค แต่ละคนผมว่า แม่งของกากกว่าผมทั้งนั้น <laughs> โอเคครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ที่มีคนของกากกว่าคุณ อะไรอย่างนี้ แต่ต้องไปรีบเพชรตรงนั้นมาก่อน มีตีนไหม มองให้รอบด้าน โอเค ไม่มีก็ต่อไปซะ นี่ทิ้งไป ชึบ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  นี่ทิ้งไป ไม่มีประโยชน์ โอเค มีคนต่อไปฐานนั้นนะฮะ มันจะต่อไปใส่กันนะครับ พูดง่ายๆ ชึบ โดดไป ฟาร์มมาซะ ให้เรียบร้อยครับผม หาบล็อกต่อนะฮะ ไม่ใช่อะไร ตอนนี้งกบล็อกมาก คือโดดไป โอ้โห ทำไมขึ้นไม่ได้วะเนี่ย คือผมเดินแบบระมัดระวังมากเลยนะเว้ย คือแบบ โอ้ อะไรวะเนี่ย อ้าว ตัวตายแล้ว โอเค ตายไปเลยนะฮะ ตายไปเลย ทำเป็นรองเท้า โอ้โห เกาะเพชรทั้งตัวครับทุกคน คือแบบใครจะกล้ามาไฟกับพี่ <laughs> เกาะเพชรทั้งตัวพี่ หมดไปแล้ว ใคร name tag ใครอยู่บนนู้นวะ อ๋อ snowman แล้วก็มีคนอยู่ฐานนี้เช่นกันนะฮะ ผมอยากระบุศัตรูให้ได้ก่อนว่ามันอยู่ฐานไหนกันบ้าง ฐานนี้มีคนไม่เอ่ย หนึ่งคนตรงนู้นนะฮะ โอเค เราจะไปบวกกับแม่งกันครับ อ้าวแม่งร่วงแล้ว อ้าวตาย ควาย <laughs> ควายเองนะฮะ ควายเอง ควายไม่เคยปาณีใครนะครับ เดี๋ยว แต่ผมแอบตรงนี้ได้ปะ มันยังไม่เห็นเกาะผมอะ คือผมแอบตรงนี้ได้ปะ แล้วล่อแม่งมานะฮะ เฮ้ยเพื่อนฉันอยู่นี่อะไรงี้ นายจะบวกกับฉันมา โอ้ยมัวแต่ฟาร์ม ผมว่าผมไปบวกกับแม่งเลยดีกว่าครับ เสียเวลานะฮะ มา โดดไปแบบ The Matrix เฮ้ย เปิดออกมา อ้าว แม่งไม่ต่อบล็อกให้กูด้วย โอเค ดีเลยครับ แม่งไม่ต่อบล็อกให้ผมเลย ให้มันรู้นะฮะ ว่าเรามาเราก็ไม่ต้องกดคลิปก็ได้ โอเคครับ มันอยู่ไหนก่อน ไม่รู้นะฮะ แต่ก็ไปเลย ละกัน ชื่อมันหรือเปล่าวะนั่น โอเค มันอยู่ในเกาะนี่แหละ คือโดดไปซะ พ่อมาแล้วลูก โอ้โห เห็นเกาะขนาดนี้พี่แกนี้ถอยหลังเลยนะฮะ ทำอะไรฮะ ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรก่อนนะ ทำอะไรก่อน ทำอะไรก่อน เอา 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 โอเค เอา In your head <laughs> ตายอย่างช้าๆให้โลกจดจำว่านายคือใคร เอา เอา กูให้ดาบไปเลยหนึ่งนะ เอา กูให้บล็อกเพชรด้วย เอา กูให้เพชรเลยนะ เอา ของพวกนั้นคงช่วยนายไม่ได้นะเพื่อน มันคง นายก็คงทำได้แค่มองดูดาวบนขอบฟ้านะเพื่อนนะ เราก็จะให้ของนายไปทั้งหมดเลยนะ ถ้านายอยากได้อะไรเราก็ให้ไปหมดเลยนะ อ้าว ว่าไงเพื่อน <laughs> อ้าว แล้วมันได้ของผมด้วยนะ ผมโยนลงไปนะฮะ เราส่งของไปช่วยนายแล้วนะ เรารู้ว่านายกำลังยากไร้นะฮะ <laughs> เราก็เลยส่งของไปให้นายนะ <laughs> แล้วกูเล่นอะไรวะเนี่ย อ้าว อ้าว ล่วงแล้ว ไม่นาย เราส่งของไปช่วยผู้ประสบภัยแล้ว เขาโดนน้ำท่วมนะฮะ เขาก็แตกไปแล้วนะฮะ <laughs> โอเคครับ เยี่ยมเลย โอ้ เปิดมาก็ชนะเลยล่ะ มันรู้สึกดีจริงๆ เปิดมาแล้วชนะเนี่ย ถ้าชนะตอนปิดท้ายด้วยนี่จะดีมากๆเลยนะครับ จะรู้สึกดีโคตรๆเลยอะไรเงี้ย โอเค ขอเล่นทีมหน่อยเถอะครับ เล่นเดี่ยวมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะฮะ เล่นทีมมันจะ work ไปเนี่ย โอ้โห มีแต่ยศ พี่พ่อมึงขี้ยศเหรอ โอ้โห มีแต่ยศเดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตคุณผู้ชมนะฮะ ว่ากูขอด่านใหม่ได้ไหมครับ <laughs> ยศเยอะเกิน แล้วผมจะเอาอะไรไปชนะมันทุกคนครับ ทุกคนก็คิดหน่อยดิครับ ว่าแบบผมเล่นผมก็อยากชนะไงครับ ทุกคนแบบ แล้วผมจะเอาอะไรไปชนะมันนะฮะ ถ้าผมแบบนะ ไม่ได้อยู่กับยศนะครับ ผมควรอยู่กับทีมกับใครดีครับ คือแบบมันมียศทั้งสองคนสองทีมเลยเว้ย โอ้ มันน่าสนว่ะ โอ้ อยู่กับใครก็อยู่แม่งเหอะ <laughs> ตอนนี้อยู่แม่งเหอะ ด่านนี้ถามว่าวิ่งใส่กันเลยได้ไหม มันก็ได้ แต่คุณต้องมี skill การโดดที่เต้มาก แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ามี skill การโดดด้วย โอ้ ขอ โอเค คุณต้องมี skill การโดดนะฮะ ถ้าคุณอยากอยู่ในด่านนี้ได้ มี skill การโดดที่เต้มนะครับ โอเค go โอเค อย่างนั้นผมก็ได้ของมาแล้ววะ โอเค ขอนี้ก่อนละกัน ใส่เข้าไปซะ กูจ้วงให้เพื่อน มา กูจ้วงให้ โอเค ฆ่าไปหนึ่ง ฆ่าไปสอง โอเค ขวานนี้ก็แรงอยู่นะผมว่า กูขอหน่อย ขอเอามาทำเกาะ ไม่ใช่อะไร โอ้โห กูต้องฆ่ามันช่วยมึงเลยนะฮะ โอ้ย ผมไม่มีอาหารกิน อย่าแย่งอาหารผม โอเค เอาขวานมาเป็นอาวุธประจำการเลยแล้วกันครับ ถึงมันจะบวกยากกว่าชาวบ้านเขาก็ตาม โอเค ยาพวกนี้ก็ประจำการไว้ก็ดีนะฮะ อันไหนไม่ค่อยจำเป็น อันนี้ไม่ค่อยจำเป็นครับ เก็บไว้ก่อนเลยแล้วกัน โอเค เพื่อน <laughs> พวกนั้นมันไปยังไง บักอันนี้บอกกูไม่กล้านะฮะ โอ้โหดียา speed เว้ยเฮ้ย มาฮึบโดดไปเลยพ่อพี่น้อง โอ้โหไฟแล้วเกินเนี่ย ไฟมันก็มาจังเลย มา พี่มากลางแล้วกับเพื่อนฝูงของพี่ เย้ยพ่อมึงมา อย่างนี้ โอ้โหแตกเลย โอ้โหแตกเลย ไม่น่าตามมันไปเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้บักอันนี้ โอ้โห มันปิวไปนู่น โอ้โห นั่นอยู่กับเพื่อนนั้นเมื่อกี้ ตามเมื่อกี้มันได้อยู่นะ คือแบบโอกาสชนะสูงมากเลยนะ เพราะแบบเพื่อนมันก็เล่นเป็นนะครับทุกคนแบบมันก็บูบาไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วยศมึงก็อยู่ทีมเดียวกันจังเลย ให้กูอยู่ด้วยหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะ ขออยู่ด้วยหน่อยครับ ขออยู่กับยศหน่อยครับ โอ้โหพี่ให้ผมอยู่ด้วยหน่อยพี่ โอ้ยผมไม่อยู่กับใครเลยเนี่ย เอากูอยู่กับพวกนี้ก็ได้วะ ขอยศอยู่ด้วยได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยอยู่กับยศหน่อยได้ไหมล่ะ โอ้ยพี่ ผมขออยู่ด้วยหน่อยพี่ แม่ ต้องมองหาคนมีเสื้อคลุมแล้ว อิดจี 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 อยู่กับทีมกับผมไหม โอ้ บอกอันนี้ โอ้ ไม่นะ คือขออยู่ทีมกับ คนที่มันเล่นเป็นได้ปะวะ ฮะ โอเคครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ถึงอยู่ทีมกับคนเล่นไม่เป็นก็ช่างมันนะครับ <laughs> โอเค มา มีคนบอกว่ากูดลักด้วยโชคดี โชคกูดีอยู่แล้วเนี่ยเล่นกับยศเนี่ยฮะ ดีดีนะฮะ มา ไปกัน โอเค เปิด lucky block ก่อนแล้วกันนะ คือด่านนี้มัน ก็ไม่รู้จะฟาร์มอะไรนะครับทุกคน ธนูฮุกปะนั่นอะเก็บมาซะให้เรียบร้อย แล้วใครได้ pickaxe แล้วมันไม่ขุดวะนั่นนะเฮ้ย กูขอแล้วกันนะ มา มันได้เหมืองแรกแต่มันควายไงครับ เพื่อนผมมันไม่ขุดนะ คนหรือควายวะนะ <laughs> โอเค แป๊บนึงนะ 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 เหมืองเพชรรอพี่ก่อน อู้ แล้วกู โอเค มานี่ มา โอเค เหมืองเพชรรอพี่ก่อนนะ โอเค เอาดาบมาก่อน เผื่อมีคนเสือกนะฮะ โอเคครับ ธนูกราฟฟิตี้ฮุกสวยงามครับ มา ขุดไป ขุดไป เมื่อยก็นั่ง ขุดเรื่อยๆ เมื่อยก็นั่ง มา โอ้ เพชรมันเยอะอย่างนี้นี่เอง เหมืองนี้ ใครต่ออะไรมาวะเนี่ย เอ้ย บางอันนี้แม่งใช้ของมั่ว โอเคครับ ใส่กล่องก่อนนะฮะ คือผมอยากต่อไปตรงนู้นนะครับ พอจะต่อไปได้ไหม <laughs> ไปหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ มันเป็นอะไรที่ดีมากนะ บอกตรง โอเค มีของไหม มีของไหม ไหนดูซิ โอ้ยเหล็กนี่สามารถทำเกาะได้เลยนะครับผมทุกคนครับ เพื่อนเรายังอยู่ครบนะ แล้วทำไมขุดแล้วมันไม่ได้ ได้หน่อยดิเพื่อน ได้หน่อยดิเพื่อน โอ้ยใครต่อไปกลางวะนั่นนะฮะ ใจเย็นนะเพื่อนนะ อย่าเพิ่งรีบนะ กูได้ของก่อนพี่ กูได้ของก่อน สี่ อย่าเพิ่งรีบไป อย่าเพิ่งรีบไปแตก อย่าเพิ่งรีบไปแจกเขา เฮ้ย โอเค สลับมา มีตีนมาไหม ไม่มีนะฮะ บักนี้ได้เกาะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะ สี่ กูขออีก2ก้อน กูขออีก2ก้อนเพื่อน กูขออีก2ก้อนได้ไหมล่ะ ไม่ได้เลยวะเฮ้ย โอเคไม่เป็นไร ขอ2ก้อน ขอ2ก้อน อีกก้อนเดียว อีกก้อนเดียว ไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร ขออีกก้อนเดียว โอเคสวย ไปละ ได้แล้วก็พอครับ มา โอเค อย่างนั้นก็มีเกาะไซมา ได้เกาะแล้วโว้ย พี่ได้เกาะแล้วน้อง แต่พี่ไม่มีอาหารจะแดกเลยตอนนี้ มา มึงมา โอ้โห โอ้โห เพื่อน เพื่อนฆ่าโหด เพื่อนฆ่าโหด เพื่อนฆ่าห้าโหด ไปไหน ไปไหน จะไปไหนแล้ว มานี่ มานี่มา มานี่มา ไปไหน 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 ห้าขวบมึงเอ้ย ตอนนี้มึงคาบอะไรอยู่ มึงคาบอะไรอยู่ ตุ้มตาม ตุ้มตาม บวกกันแตกตุ้มตาม โอ้ แมวมึงก็กัดกูจังเลย แมวมึงก็กัดกูจังเลย แมวมึงก็กัดกูจังเลยนะฮะ ขออาหารได้ไหม แป๊บนึง FOOD food กูขออาหาร ขออาหาร ขออาหารได้ไหมล่ะเพื่อน แล้วมันไม่ฟังผมพูดเลยนะ โอ้ ลืมอะไรไม่ลืมครับทุกคน ผมลืมอาหารนะ แล้วกูจะสู้กับใครได้ยังไง ตีแล้วเลือดมันไม่ขึ้นนะ มันหิวเลือดไม่ได้ โอ้โห แล้วผมลืมอาหารไปได้ไงเนี่ยฮะ โอ้ย เซ็งเว้ย <laughs> แล้วกูลืมอาหารไปได้จังไดกัน โอ้พี่ อาหารผม <laughs> โอ้ ตายแล้ว โอเคครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามึงควรหาอาหารไว้กินด้วยนะฮะ ตอนเปิดเกมมานะครับ ไม่ใช่มีแต่จะวิ่งไปบวกนะฮะ อาหารอยู่ก็อยู่เต็มฐานนะครับ ถ้ามึงจะวิ่งออกไปทำไมอะไรอย่างงี้นะฮะ <laughs> กลัวเพื่อนมึงได้บวกก่อนเหรอหรือไงนี้ อะไรประมาณนี้นะฮะ มา กูขออาหารก่อนเลยตานี้ โอ้ มันจะไม่จำเป็นก็เหอะนะ มา ให้ดูซิได้อะไร แปลงเกษตรมาทำไมวะเนี่ย หุ้ยดับ เก็บมา อ้าว แม่งโดของกูเฉย ไอเวนเอ้ย เอาไงดี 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 ไปกลางนะครับ ดีแล้ว มาแป๊บนึงนะ ไม่ได้จะเอาอันนี้ แป๊บนึงนะ คือ โอเค โอ้ ผมพลาดนะ ตาที่แล้วผมพลาดมาก ไม่ได้เอาอาหารไปนะ อย่างพลาดนะครับ บอกเลย เซ็งว่ะ <laughs> เซ็ง เกิดอาการเซ็งนะฮะ <coughs> โอ้โห ถึงกับไอ เฮ้ย นี่กับเซ็งเลยทีเดียว มีคนมากลางยังครับ ผมกูขอไปก่อนแล้วกัน มา ตีนล้วนๆ ตีนล้วนๆ แป๊บนึงนะ กูวิ่งอ้อมลำเงยทีนี้ โอ้โห แม่งอย่างแรง เดี๋ยวนะ พี่ มึงอย่างแรงพี่ โอ้โห <laughs> โอ้ย ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ย อุ้ย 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 มันช่างเจ็บปวด เอ้ย เวน <laughs> โอ้โห แล้วมึงยศ มึง โอ้โห มึงกล้ามากนะ มึงอยู่คนละทีมกันเนี่ยฮะ โอ้โห แล้วกูอยู่กับอันนี้ มา กูอยู่กับอันนี้แล้วกัน <laughs> มึงอยู่คนเดียวไปบักยศ นะฮะ อยู่กับบักยศ อยู่กับบักยศสองคนเว้ย เฮ้ย แทนที่จะยศคนเดียว อยู่กับยศสองคน แสดงว่าบักยศมันก็ค่อนข้างเล่นเป็นอยู่นะ มันค่อยเติมเงินซื้อนะครับ <laughs> นะ ก็ เราคัดกรองคนที่เล่นเป็นนะฮะ <laughs> เราอยู่กับคนที่เล่นเป็นดูง่ายๆ แต่ผมพลาดเองนะ มันพลาด มันสองตานะเว้ย คือแบบมันพลาดก็เรื่องไม่ควรจะพลาดปะ อะไรอย่างงี้ หนึ่งเลยลืมอาหาร อันดับสองเลยผมวิ่งตามบักนั้นไปทำไมในเมื่อแบบกูไม่มีทางขึ้นนะฮะ เฮ้ย ชีวิต <laughs> นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ มา อย่างน้อยผมก็มียศอยู่ข้างกายสองคน อยู่ด่านนี้แหละ มา ผมชอบด่านนี้นะ เอาตรงๆ ชอบมากๆ มักกระเบืองเรียกว่ามักเลยนะ อยากเอาแอปเปิลทองนะ แต่ว่า เอาแอปเปิลทองเลย ไม่ต้องแตะให้ยากครับ มา ลุ้นเอาจาก lucky block ล้วนๆ เข็มทิศมาทำไมเนี่ย เข็มทิศมีเยอะแล้วเว้ย เปิดซะ ได้อะไร ธนูอะไรไม่รู้ครับ แต่เพื่อนมันก็เปิด lucky block เร็วกันจังเลยนะ ติ๊บ มึงอย่าแย่งกูเปิด ติ๊บ ไม่ โอ้โห มึงเปิดกูเอา โอ้ <laughs> น่าจะเลือกสายบล็อกเพชร <laughs> คือแบบกูไม่มีของเว้ย อะไรเงี้ย โอ้ ตายแล้ว นะฮะ ชิบหายแล้วครับทุกคน ผมบอกมีของเลยครับเด้อ ให้ตายเถอะ ผมไม่มีของเลย โอเค โอ้ ถึงเท่านี้ก็ดีเหลือเกินวะ ขอดับ ขอดับได้บล็อก ดีมาก ขอดับ ขอดับได้บล็อก อีกแล้ว ขอบล็อก ได้ โอเค <laughs> ต้องขออะไรถึงได้ดาบวะเนี่ย ที่ขุดเอามาทำไมเนี่ย โอ้ มีแต่บล็อก พี่เอาบล็อกมาทำไมเนี่ย เยอะแยะเนี่ยฮะ ผมไม่ต้องการ โอ้ย ขอดาบหน่อยได้ไหมล่ะ โอ้ พี่ ผมขอดาบมันจะเป็นอะไรไป แป๊บนึงนะ automatic bow ว่ะ น่าจะได้นะ อุ้ย ใครปาอะไรวะเนี่ย โอ้โห ตีนมาก็ไม่บอก โอ้โห ตีนมาก็ไม่บอกพี่ ผมว่าผมเลือกสายผิดตั้งแต่เห็นด่านแล้วนะฮะ ถ้าด่านใหญ่คุณควรจะเลือกสายนี้นะครับ แต่คุณกลับไปเลือกสายนู้น ผมว่าผมเล่นคนเดียวดีกว่า <laughs> ด่านนี้ผมไม่ชอบ <laughs> ไม่ใช่อะไร ไม่ชอบด่านนี้ด้วยนะฮะ โอเค เข้าไป เอ้ย ขอเล่นคนเดียวดีกว่าครับ ถ้าเล่นเป็นทีมแล้วมันจะพ่ายแพ้ยับเยินขนาดนี้ <laughs> โอเค มียศ2ตัวนะฮะ ดี ดี ขอสายเพชรเหมือนเดิมนะ ผมถนัดสายนี้มากกว่านะฮะ โอเคครับ มา ลงไปลุยได้ เปิดซะ ได้หมูมาทำไมวะเนี่ย โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่นะ คือแต่ว่ามันก็เอาไปฟาดคนไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะฮะ มันก็เนี่ยเราเอาไปฟาดคนที่ไม่มีดาบก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากสำหรับบล็อก โอเค เก็บมาครับ ครับ ขอก่อนละกัน ไม่มีใครต่อมานะ ขอร้องนะ อย่าทำกันแบบนี้เลย ไม่ดีนะ เออ ใส่เข้าไป ดีมาก มาใครจะมามึงก็มาเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> เฮ้ย เอาหมวกมา เอาใส่เข้าไปซะ ก็ตัดไม้ ตัดไม้ ก็ทำดาบซะให้เรียบร้อยครับผม โอเค มันต้องมีเครื่องมือครบแบบนี้มันถึงจะดี นะฮะ โอเคครับ เยี่ยมเลย ตอนนี้เราก็มีของดีๆกันแล้ว เหลือรองเท้าอ่ะ โอ้ ไม่เป็นไร แต่ก็ โอ้ มีลัคกี้บ็อกเยอะเลย ยังไม่เปิดนะฮะ มันได้ของดีเกินจนแบบนะ ก็อย่างว่า โอ้โหมันจะได้ของดีเกินไปแล้วนะฮะตอนนี้ แต่ว่าที่เหลือก็อยู่กับฝีมือนะครับ <laughs> กับฝีมือของท่าน ว่าท่านจะชนะหรือไม่อะไรอย่างนี้ อยากได้เกาะกับอันนั้นเลยทีเดียวเชียว นะครับผม ไปเป็นแรดกับมันต่อกัน เย้ยกูมาแล้วเว้ยว่าไงเพื่อนปาไปหนึ่งดอกเต็มเต็มครับผมเต็มเต็มนะฮะผมบอกเลยครับว่าเต็มเต็ม อย่าว่าจะไม่เจ็บนะฮะมึงกินอะไรเข้าไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์หรอกวะมา เอาไปไหนล่ะเอาวิ่งคนละทางกับผมเลย เอาไปนู่นแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับเอา แล้วไงอะครับแล้วไงกูอยู่นี่แล้วไงแล้วไงฮะแล้วไง มานี่ดีกว่าเพื่อนเอาฆ่าตัวตายซะแล้วโอ้ไม่ให้กูได้ของก็บอกดีๆพี่ผมจะได้ไม่ต้องวิ่งตามโอ้อะไรกันเนี่ย โอ้ใครปาอะไรมานั่นน่ะโอ้ เลย โอ้โหตีทีนี่มีปิวแป๊บนึงนะ <laughs> พี่ตีทีนี่มีปิวเลยนะพี่นะโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วมันอยู่ไหนกันโอ้กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วเพื่อนกูไม่โอ้โห กูไม่อยู่ ผมว่าผมหนีมาเล่นคนเดียวแล้วนะฮะแต่ว่าก็แตกอยู่ดีนะครับ โอเคผมจะพยายามเล่นให้ชนะนะทุกคนครับ ผมพยายามนะ เฮ้ยความพยายามนี่มันช่าง สิ้นหวังนะฮะเพราะมาเห็นด่านนี้นะครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไร มา โอมียศเข้ามาด้วยป่ะ เอาไงดีกับด่านนี้ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวด่านนี้มันบวกกันทันทีไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะผมว่า เอาเป็นว่าเราเปิด lucky block ก่อนละกัน แล้วค่อย ไปเล่นนะฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เอาอะไรเนี่ย เกาะ Fire Protection หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ไม่รู้นะฮะแล้วก็เอามาก่อนแล้วกัน โอเคอาหารไว้ก่อนเลย แต่มันต้องมีดาบอะครับชีวิตนี้ขาดดาบไม่ได้ โอเค ทำดาบซะ หมวกทำดาบแล้วก็ทำหมวกไม่คิดอะไรมากครับไปกัน โอ้โหบักอันนั้นได้โอ้โหของดีอยู่นะ โอ้โหผมก็ได้ของดีป่ะมา โอ้ เยี่ยมไปเลยโอ้โห ผมน่าจะโอ้ยโอเคขอเพชรเยอะๆ ขอเยอะๆนะเพื่อนนะ มีอีกไหมอ่ะโอ้โหแล้วเพชรไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะโอ้โหพี่โอ้โหพี่เฮ็ดบาปกันโพด ต้องอย่างนี้ เพชรแต่ละก้อนนะก็มีคุณค่าในตัวมันเองเพราะฉะนั้นก็เอามาให้หมดนะครับ ดูมาให้หมดอะไรอย่างนี้ มีเพชรอีกก้อนไหมขออีกก้อนเดียว ขออีกก้อนเดียวสองก้อนก็ได้ถ้าใจดี ขออีกก้อนเดียวอ่ะไม่มีหรอ อุ้ยโอ้โหเกือบตก อุ้ยนั่นไงก้อนเดียวอยู่บนนู้นโอเคขอบคุณครับ สวยครับไปเรียบร้อยครับ โอเค มาตรงนี้เลย ครับของซะ เอาอะไรดี เอาหมวกไหมเอ้ย หมวกเราทำแล้ว เอาเป็นกางเกงแล้วกันครับ มาใส่เข้าไปซะ เราควรต่อไปฐานนั้นนะฮะ เพราะมีตัวให้เราบวกนะครับ มันเป็นบอทนะ มันเป็น monster นะครับ โอเค มีคนอยู่ฐานนี้ไหม ไม่มีนะ เพื่อความชัวร์ครับ เราจะทำอย่างนี้แล้วกัน ปึ๊บ ก็ปิดด้านบนไว้ แล้วเราจะสู้กับบักนี้นะฮะ นี่ บวกกับแม่งเลย อุ้ยอุ้ยอันตราย อันตรายจริงๆ เอาตีมันด้านบนไม่ได้ กูลงมาตีตัวต่อตัว ตัวต่อตัวก็ได้ เอายังไง แตกแล้วครับ สวยงามมาก เห็นไหม เราก็จะได้เกาะของมันมาใส่นะฮะ อันนี้มันเกาะอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเขียนเยอะจังเลย protection 2 โอเค ใส่ไปก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค กินก่อน เปิดครับ ก็ได้ของดีอยู่นะ โอเค ดาบอะไรวะเนี่ย โอ้ ผมก็ไม่รู้ เอ็นชาร์จอะไรผมบุ๊ ดาบไฟไหม ชาร์ปเน็ต โอ้ มาทำไมวะเนี่ย อู้ ผิด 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 ขึ้นดีกว่า โอเคครับ มา ถึงเวลาของเราที่จะออกล่ากันแล้ว มีตีนไหม ไม่มีนะ มันก็ไปแลบตรงกลางเลยละกัน ปุ๊บโดดไป อย่าง The Matrix หล่อๆ โอ้โห ได้อะไรวะเนี่ย โอ้ ดาบตีทีนี้มีตก โอเค ผมว่าผมใส่เกราะนี้ผมอุ่นใจกว่าเกราะไอ้เมื่อกี้นะฮะ ถึงมันจะ enchant ก็เหอะวะ power 2 โอ้โห ธนูอย่างแรง เข็มทิศอีกแล้ว มาทำไมเนี่ย ดาบเพชรไม่ enchant มาทำไมกัน โอ้โห sharpness 3 enchant enchant ใครบอกไม่ enchant ในบ้าเอ้ย โอเค ผมว่าของผมพร้อมแล้ว ผมไม่เปิดของแล้ว ผมขี้เกียจจะเปิดแล้วนะฮะ ตอนนี้ เฮ้ย หลบแบบ The Matrix หลบแบบ The Matrix ครับทุกคน โอ้โห มันตามผมมา มันตามผมมา ผมรู้นะ มันตามผมมานะครับผม ทุกคนครับ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เล็งดีๆ เอ้า แม่งไม่ตามมา ดีมากที่มึงไม่ตามมาเพื่อน ไม่งั้นมึงชะตาขาดแน่นอน โอ้ยิงไม่โดนมันวะ มึงมาดิ มึงชะตาขาดแน่นอน แตกไป งัดดาบมาไฟกันเลยมา งัดดาบมาไฟกันเลยดีกว่าเพื่อน แตกสวยโอเค กินก่อนครับค่อยเช็คของนะ ได้อะไรมาบ้างโอเคนี้ผมจะพังแล้วนะฮะ เปลี่ยนใส่ซะ เปลี่ยนใส่ซะให้เรียบร้อยไม่อยากเกาะแตกระหว่างบวกโอ้โหเกาะเพชรทั้งตัวพี่ พี่จะโหดเกินไปแล้วนะพี่นะ มาแล้วมาแล้วโอ้โหปึ๊ดปึ๊ดปุดปาดปุดปาดคุณนึกว่าเดอะแฟตนี่ยิงก็ยิงยิงก็ยิงไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจยิงมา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 ถูกก็ไม่ตั้งใจยิงตกไปตายไซเวน <laughs> เกาะเพชรทั้งตัวแล้วไงใครสน มันตายไหมนั่นนะเอ้าตายโอเคเยี่ยม เกาะเพชรทั้งตัวใครสนล่ะครับโอ้โหเยี่ยมไปเลยโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมชนะปิดท้ายแล้วครับมันรู้สึกฟินจริงๆนะฮะเจอกันที่มันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ